สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทย และวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น WORLD ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ตั้งธงไม่รับแจ้งเกิดหุ้น WORLD แม้ประเด็นร้อนจะเป็นประเด็นที่น่าถกเถียง แต่แทบไม่มีการเสนอข่าวจากสื่อสำนักไหน กรณีที่บริษัท World Corporation จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า World ทำหนังสือผ่านระบบสารสนเทศโจมตีตลาดหลักทรัพย์อย่างรุนแรง และตั้งข้อกล่าวหาว่าจงใจไม่รับหุ้นบริษัทกลับเข้าซื้อขาย World ดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 2537 หลังนำหุ้นเสนอขายนักลงทุนเป็นครั้งแรกในราคา 37 บาท จากพา 10 บาท ก่อนปรับพาเหลือ 50 สตางค์ ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2548 ตลาดหลักทรัพย์ได้ขึ้นเครื่องหมาย SP พักการซื้อขายหุ้น WORLD เนื่องจากมีปัญหาฐานะทางการเงิน และถูกย้ายเข้ากลุ่มฟื้นฟูการดำเนินงาน โดยราคาหุ้นครั้งสุดท้ายปิดที่ 2.10 บาท โครงสร้างผู้ถือหุ้น WORLD ประกอบด้วยนายจิรศักดิ์ จิยะจันทร์ ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน 71.26% ของทุนจดทะเบียน นางแสงสี จิยะจันทร์ ถือหุ้นในสัดส่วน 12.91% และมีผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวน 780 ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วน 15.03% WORLD เข้ากลุ่มฟื้นฟูมากกว่า 16 ปีแล้ว แต่ยังไม่ถูกเพิกถอนออกจากตลาดหลักทรัพย์ และยังไม่ได้กลับเข้ามาซื้อขาย แม้ว่าผลประกอบการของบริษัทจะมีกำไรต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 ก็ตาม เนื่องจากตลาดหลักทรัพย์อาจกังวลในความโปร่งใสของผลประกอบการ เรื่องราวของหุ้น WORLD มีความซับซ้อน เพราะกลางปี 2562 นายจิรศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และผู้ถือหุ้นใหญ่ WORLD ตกเป็นข่าวใหญ่ถูกผู้รับเหมายิงปางตายที่เชียงใหม่ เนื่องจากเบี้ยวจ่ายเงินผู้รับเหมาจำนวนเพียงไม่กี่หมื่นบาท นอกจากนั้นผู้บริหารบริษัทบางรายยังถูกร้องเรียนการทุจริตและเรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณากล่าวโทษของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.
ข่าวฉาวโฉ่ของผู้บริหาร WORLD ทำให้ตลาดหลักทรัพย์ต้องตรวจสอบข้อมูลการดำเนินงานของบริษัทอย่างเข้มข้น ก่อนพิจารณาอนุมัติให้กลับมาซื้อขาย เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนผู้ลงทุนได้รับผลกระทบซ้ำสองจากหุ้นตัวนี้ กลางเดือนธันวาคม 2564 ตลาดหลักทรัพย์ได้สอบถามไปยัง WORLD เกี่ยวกับการทำข้อตกลงขายเงินลงทุนในบริษัท World Industrial Estate จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทลูกให้ Nordics AWT บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ Nordics AWT อยู่ในฐานะบริษัทจดทะเบียนที่มีแต่เงินสดไม่มีการดำเนินธุรกิจใด ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์จึงกำหนดให้ Nordics AWT ต้องหาธุรกิจเข้ามาดำเนินการภายในปี 2564 และหากไม่มีการดำเนินธุรกิจจะเพิกถอนออกจากตลาดหุ้น ซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกิดข้อตกลงการซื้อขายหุ้นบริษัท World Industrial แต่การขายบริษัท World Industrial Estate จำกัด จะทำให้ World มีปัญหาการดำเนินงาน เพราะ World เป็นบริษัทลูกเพียงแห่งเดียวที่มีผลกำไรและทำให้ World มีผลกำไรจากการดำเนินงาน ข้อตกลงการซื้อขายหุ้นบริษัทลูก World ไม่ได้แจ้งในทันที แต่ Nordics AWT แจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ก่อนถูกนำเผยแพร่ในสารสนเทศ ตลาดหลักทรัพย์ไทยจึงได้รับรู้และสอบถามไปยัง World นายจิรศักดิ์ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร World เพิ่งชี้แจงกลับมาเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา ระบุว่าการที่ยังไม่แจ้งการทำข้อตกลงขายเงินลงทุนบริษัทลูก เนื่องจากคณะกรรมการบริษัทยังไม่มีมติขายเงินลงทุนใน World Industrial Estate จำกัด โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาอย่างรอบคอบและรัดกุม ก่อนเสนอในคณะกรรมการบริษัทพิจารณาต่อไป ท้ายหนังสือชี้แจงนายจิรศักดิ์ยืนยันในคุณสมบัติการนำหุ้นกลับเข้ามาซื้อขายในตลาด MAI แต่คณะกรรมการบริษัทมีความเห็นว่าตลาดหลักทรัพย์ไม่สนับสนุนให้หุ้นกลับเข้าซื้อขาย โดยระบุว่าพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ให้กรรมการบริษัทชี้แจงข้อมูลตลอดเวลา โดยเฉพาะการสอบถามข้อตกลงการขายเงินลงทุนบริษัทลูกมีวาระซ่อนเร้นเหมือนไม่ต้องการให้หุ้นบริษัทกลับมาเข้าซื้อขาย และโจมตีตลาดหลักทรัพย์ว่าการทำงานด้วยความไม่ระมัดระวังจะเข้าลักษณะละเมิดต่อผู้อื่น ซึ่งการกระทำบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่ใช้ดุลพินิจจะต้องถูกตรวจสอบ ดังนั้นคณะกรรมการบริษัทจะยับยั้งความเสียหายใดๆที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำของตลาดหลักทรัพย์ และทำหนังสือบอกกล่าวรวมถึงพิจารณาใช้กระบวนการยุติธรรมที่เหมาะสมกับผู้เกี่ยวข้องในการใช้ดุลพินิจอย่างไม่ระมัดระวัง ในการพิจารณาผลเหตุเพิกถอน และยืนยันว่าบริษัทได้ทำตามระเบียบและมาตรฐานสากลของประเทศไทยแล้ว ไม่บ่อยนักที่บริษัทจดทะเบียนจะออกมาโจมตีตลาดหลักทรัพย์ แต่ผู้บริหาร WORLD คงทนไม่ไหว เพราะพยายามทุกวิถีแล้ว แต่ยังไม่มีสัญญาณว่าหุ้นจะได้รับอนุมัติกลับเข้าซื้อขาย จนต้องลุกขึ้นอาละวาดเปิดศึกท้ารบตลาดหลักทรัพย์ ทำไมหุ้น WORLD จึงยังไม่ได้กลับเข้ามาซื้อขาย ตลาดหลักทรัพย์คงมีเหตุผล และผู้บริหาร WORLD อาจรู้อยู่แก่ใจ ว่าทำไมตลาดหลักทรัพย์จึงไม่ยอมปล่อยให้หุ้นกลับมาแจ้งเกิดใหม่ ไม่มีเหตุผลใดที่ตลาดหลักทรัพย์จะกีดกันหุ้น WORLD ไม่มีเหตุผลใดที่จะกลั่นแกล้งผู้บริหารหุ้น WORLD แต่ตลาดหลักทรัพย์อาจเห็นถึงความเสี่ยงของประชาชนผู้ลงทุนจึงไม่ปล่อยผี WORLD และดองมาถึง 16 ปี เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง กับข่าวเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณ อัปเดตข่าวหุ้น WORLD จากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ